หนึ่งในคุณสมบัติที่ดีของแผ่นเมทัลชีทคือ ความแข็งแรง ทนทาน สามารถรับน้ำหนักได้ดี เพราะในทุกๆกิจกรรมที่เกิดขึ้นบนหลังคา ความปลอดภัยต้องมาก่อน ด้วยเหตุนี้ต้องมีการทดสอบการรับน้ำหนักของแผ่นเมทัลชีทเพื่อพิสูจน์ความแข็งแรงและการแอ่นตัว โดยการทดสอบจะเปรียบเทียบระหว่างแผ่นเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูและแผ่นเมทัลชีททั่วไปในท้องตลาดที่ได้รับมอก.ซึ่งมีความหนาและรูปลอนเดียวกันด้วยเครื่องทดสอบแรงกดกระทำซึ่งการทดสอบนี้มีผู้เชี่ยวชาญเข้าร่วมการทดสอบด้วย
วันนี้เรามาทำการทดสอบกำลังการรับแรงของแผ่นหลังคาเมทัลชีทนะครับ โดยใช้เครื่อง Universal Testing Machine แล้วก็เราก็จะวัดว่าหลังจากที่เราใส่โหลดไปเรื่อยๆเนี่ยแผ่นหลังคามีการโก่งตัวเท่าไหร่ โดยที่เราจะวัดการโก่งตัวที่ด้านใต้ของแผ่นหลังคา
ในขั้นตอนที่ 1 แผ่นเมทัลชีททั้ง 2 ยี่ห้อ จะถูกกดด้วยแรง 1,340 นิวตัน ตามมาตรฐานของมอก.เพื่อทดสอบความแอ่นตัวของแผ่นเมทัลชีทโดยแผ่นเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูมีความแอ่นตัวอยู่ที่ 10.47 มิลลิเมตรและแผ่นเมทัลชีทยี่ห้อทั่วไป 10.81 มิลลิเมตรซึ่งพบว่าแผ่นเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูมีความแอ่นตัวที่น้อยกว่า ในขั้นตอนที่ 2 เครื่องจะเพิ่มแรงกดมากขึ้นเรื่อยๆ จากแรงกด 1,340 นิวตัน จนกระทั่งแผ่นเมทัลชีทเสียรูป ผลการทดสอบพบว่าบลูสโคปแซคคูสามารถทนแรงกดได้มากกว่าแผ่นเมทัลชีทยี่ห้อทั่วไปในท้องตลาด โดยสามารถรับแรงกดได้ถึง 1,175 นิวตัน ซึ่งเมื่อคำนวณตามมอก.แล้วพบว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 260 กิโลกรัมต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตร หรือเทียบเท่ากับคน 3 คนพร้อมอุปกรณ์ในการทำงานบนหลังคา สรุปผลการทดลองแผ่นเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าแผ่นเมทัลชีทยี่ห้อทั่วไปที่ได้รับมอก.แม้ว่าแผ่นเมทัลชีทยี่ห้อไหนๆจะดูเหมือนกัน แต่คุณภาพกลับไม่เหมือนกัน เลือกแผ่นเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูดีกว่า เพราะมีความแข็งแรง ทนทาน และปลอดภัยต่อผู้ใช้แน่นอน